เข้าป่าหาเห็ดกันครับพี่น้องไป ตอนนี้หาอยู่ข้างถนนครับ ครับ โอ้เห็นเห็ดนี่แหละครับพี่น้องนี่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  นี่ ดอกเล็กครับดอกเล็ก นี่นี่ครับ โอ้ดอกเล็กต้นเช้าพี่น้องเลย เห็นไหมครับนี่สวยงามเลยครับนี่ อืม สวยงามครับผม <laughs> เฮ้ยแล้วครับพี่น้องดอกตุ้มนี่ดอกตุ้มอู้ยังงามเลยครับพี่น้อง ว่าอืมดอกตุ้มกำลังขึ้นครับพี่น้องเอ้ย นี่ อู้ สวยงามเลยครับพี่น้องเอ สองดอกแล้วครับสองดอกแล้ว ครับโอ้โหอยู่ใต้ใบไม้ครับผมเอออยู่จุดเดียวเลยครับนี่ ครับดอกที่สามครับ เอ้นี่ครับนี่ครับ ได้แล้วครับดอกที่สามพี่น้องโอ้สวยงามเฮ้ย เห็นนี่ได้เลยครับพี่น้องนี่โอ้นี่ครับ
สุดยอดครับ
สวยครับนี่ครับสามดอกเลยครับนี่ นี่ครับนี่นี่อีกดอกนึงครับโอ้ สุดยอดสุดยอดเอาเอาถือถือถือ เอาถือไว้
แม่
เอานี่
เอาดอกนึงครับนี่ นะครับ
น้องเจอเลยครับนี่
คล้ายๆดอกพูนนะครับ
โอ้ เฮ็ดเดือครับเฮ็ดเดือ
เพชรเยอะเพชรเยอะ
มันกินได้อยู่ครับแต่ว่ามันไม่อร่อยครับพี่น้องเอ้ยผมเคยเก็บไปกินแล้ว ไม่อร่อย
แต่มีคนเก็บเก็บดูนะครับ
อืมอืม
มา
นี่ครับพี่น้องอู้ยครับ นี่ครับว้าดอกยังสวยครับพี่น้อง
สุดยอด
สุดยอดเลยครับเอา เอาถือถือถือ เอา เอาถือ สุดยอดเลย
สุดยอด
โอ้เห็นนี่ครับโอ้ยครับนี่ดอกตุ้มครับพี่น้องโอ้ ดอกตุ้มดอกตุ้มสวยงามเลยครับนี่ สุดยอดโอ้พี่น้องโอ้ยดอกตุ้มครับพี่น้อง ดอกตุ้มดอกตุ้ม
มามา
นี่อ้าว สุดยอดเลยดอกตุ้มสวยๆ นี่
สุดยอดครับผม
โอ้เจออีกแล้วครับ นี่ครับ
เอามาเก็บเก็บเก็บ
นี่เอามาโชว์หน่อยมาโชว์หน่อย
มาถือ
โชว์หน่อย
นี่
เออ
เลยครับ
โอ
นี่ดอก
้
ดอกบานนะครับดอกใหญ่เลยครับ นะครับ
นี่ครับนี่ครับอีกดอกนะครับโอ้นู่นนู่นนู่น
อู้นู่นนู่นนู่น
โอ้ คิมคิมอย่าเพิ่งเดินนะอย่าเหยียบลูก นี่โอ้อีกดอกสองดอกคู่ครับสองดอกคู่พี่น้องนี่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 โอ้นี่นี่นี่ โอ้อยู่นี่ดอกนี่นี่เป็นบานเก็บแล้วโอ้นี่ พี่น้องโอ้ยครับคิมลูกชายเก็บให้ลูกชายเก็บ เออโอ้เก่งเก่งเก่งอ่ะโชว์โชว์โชว์ เอ
สุดยอดครับผม
อ โอ้นี่ดอกครับพี่น้องนี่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 
พูดเอานึงครับ
นี่ นี่โอ้ยดอกยังงามเลยครับพี่น้อง โอ้ย
นี่นะครับ
เออเห็ด เห็ดไข่ดอกยังใหญ่ครับพี่น้องเห็นไหมครับเฮ้ย
มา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 
โอ้ดอกดอก เอาคิม
โอเคนะครับ
อืมเอานั่นเราเก็บให้ลูกชายก่อน ลูกชายอยากถือเยอะ เฮ้ ไม่มีคนเห็นครับ อยู่ข้างทางเดิน
เห็นมีคนเห็นแล้วครับ
อืมเอา เอา
อู้ดอกใหญ่ครับ
อืมครับดินี่
สวย
นี่ด้วยด้วย เห็ดไข่ครับพี่น้องโอ้
โอ
สวยงามเลยครับดอกตุ่ม
้สวยงาม มาครับ
ดอกตุ่มสวยงามครับพี่น้อง นี่ โอ้ อ่าพี่น้องครับนี่ครับ เจอแล้วครับสองดอกคู่ครับพี่น้องโอ้ย เห็ดตะไคร้ครับ นี่นี่ครับ สองดอกคู่เลยครับพี่น้องเลย อืมว่าขึ้นสองดอกคู่กันครับเนี่ย เอาถือ อืม
สุดยอด
โอ้ยเห็นเห็ดอีกแล้วครับพี่น้องนี่ สองดอกคู่เนี่ยนี่ดอกนึงครับนี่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  นี่นี่ นี่ครับนี่ครับนี่ครับโอ้สวยงามแบบนี้ นี่ นี่นี่ครับ เอา เดี๋ยวตัดตัดตีนก่อนเอา เอา เฮ้ยสุดยอดพี่น้องโอ้ดอกยังงามครับนี่นี่นี่
โอ้
นี่นี่นี่ เดี๋ยวให้แม่เก็บตัดตีนก่อนลูก
อืม
เออแต่ให้แม่ตัดตีนก่อน
โอ้ มาแม่ตัดสินก่อน ปล่อยปล่อย
อืม
ลูกก็อยากจับอ่ะ
โอ้ วันนี้ก็พอได้อยู่ครับพี่น้องเฮ็ดนี่
นี่ครับนี่ต่างเยอะเลยครับ
โอ้
นี่
นี่ดูดูของลูกชายได้อย่างเยอะเลย เอ
นี
๊
่
สุดยอดเลยครับพี่น้อง สุดยอด
ครับแม่ดังเยอะ
อ้าว มาวางไว้วางไว้วางไว้ก่อน อ่ะ โอเค ยกโป้เลย
สุดยอดครับ
มาครับ เห็ดไข่ครับเห็ดไข่ดิบพี่น้องเคยกินไหมครับจิ้มน้ำพริกกะปิ อืม นี่ครับ อืม อืมอร่อยครับกินดิบได้ครับเห็ดตะไคร้